ลงทุน หนึ่งพัน หนึ่งปีผ่านไปจะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่คือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
และในเวลาต่อมาก็ยังมีการขยับขยายในรูปแบบอื่นๆลักษณะก็คือเกินกว่าความเป็นจริงซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ถ้าใครมาชวนลงทุนแล้วได้เงินเยอะเกินจริง บังคับตัดสินใจทันที หรือว่าอ้างรีวิวสวยหรู หยุดก่อนค่ะ นี่อาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่ วันนี้จะพามาดู ห้า ท่าประจำที่มักใช้ลวงเหยื่อแชร์ลูกโซ่ พร้อมวิธีป้องกันตัวเองให้รอด ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าแชร์ลูกโซ่คืออะไร แชร์ลูกโซ่ก็คือการหลอกให้คนมาลงทุน โดยเอาเงินของคนที่มาที่หลังไปจ่ายคนที่มาก่อน และพอหาคนใหม่ๆมาลงทุนไม่ได้ ระบบก็จะล้มทั้งระบบ ส่วนใหญ่คนที่เสียหายและเห็นกันบ่อยๆ ก็มักจะถูกแอบอ้างว่าเอาเงินมาลงทุนหุ้น คริปโต หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัล ส่วน ห้า ท่าประจำที่มิจฉาชีพเขาชอบใช้ ท่าแรก ดราม่าชีวิตจากศูนย์สู่ร้อยล้าน ตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องชีวิตลำบากมาก่อน ก่อนจะเฉลยว่ารวยได้เพราะลงทุนโปรเจกต์นี้ เพื่อให้เราอินและเชื่อใจ ต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ แยกความน่าเห็นใจออกจากความน่าเชื่อถือ หลักฐานการลงทุนต้องมีต้องตรวจสอบได้จริง อย่างเช่นใบอนุญาตหรือว่าที่มาของผลตอบแทน ท่าที่สอง ลงทุนน้อยกำไรเวอร์มาก อย่างเช่นลงทุน หนึ่งพัน จะกลายเป็น ห้าหมื่น ภายใน เจ็ด วัน หรือการันตีผลตอบแทนคงที่รายสัปดาห์ รายเดือนหรือว่ารายปี นี่คือธงแดงใหญ่มากๆของแชร์ลูกโซ่ค่ะ เพราะผลตอบแทนที่สูงผิดปกติบวกกับการันตีแบบนี้ เขามักจะใช้เงินคนใหม่ๆที่มาสมัครเอาไปจ่ายคนเก่า ไม่ได้มีธุรกิจอะไรรองรับจริงๆ ท่าที่สาม พูดดีเข้าอกเข้าใจแต่ไม่จริงใจ คนเหล่านี้มักจะพูดจานุ่มนวลให้กำลังใจ ชวนเข้ากลุ่มแล้วดันตัวเองขึ้นมาเป็น mentor แต่เลี่ยงที่จะตอบคำถามยากๆ อย่างเช่นโครงสร้างธุรกิจ งบการเงินหรือว่าสัญญา เราควรที่จะขอเอกสารทางการที่ตรวจสอบได้ อย่างเช่นชื่อบริษัทที่อยู่สัญญาช่องทางร้องเรียน แล้วก็นำไปเช็คกับหน่วยงานกำกับก่อนทุกครั้ง ท่าที่สี่ เร่งเร้าให้ต้องโอนตอนนี้ อย่างเช่นสมัครตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นอะไรต่างๆ คนที่ฟังจะรู้สึกว่าเส้นตายเนี่ยมันสั้นมากๆ เขาทำแบบนี้เพราะจะไม่เปิดโอกาสให้เราได้เช็คข้อมูล เราควรที่จะโทรถามหน่วยงานรัฐก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจภายใต้แรงกดดันท่าที่ห้า รีวิวปลอมหลักฐานหลอกๆ ท่านี้เห็นได้บ่อยๆค่ะ เพราะเขามักจะโชว์สลิปโอนเงินรีวิวภาพชีวิตหรูๆ บางรายที่เป็นข่าวก็เน้นแจกเงินคนเยอะๆ ให้ดูเหมือนว่าตัวเองเป็นผู้ใจบุญ รวยล้นฟ้าแต่ตรวจสอบย้อนหลังกลับไม่ได้ บางรายแอบอ้างโลโก้หน่วยงานรัฐ ใบอนุญาตปลอมเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือหลายคนก็เลยอาจจะเกิดความสงสัยว่าแล้วถ้าพลาดโอนเงินไปแล้วล่ะจะต้องทำยังไง ขั้นตอนแรกไปติดต่อธนาคารของตัวเองทันทีค่ะ ให้พนักงานธนาคารช่วยดูแลเรื่องการอายัด ติดตามเส้นทางการเงิน เก็บเลขที่รับเรื่องเอาไว้ เก็บหลักฐานสลิปบัญชีปลายทางแชทรูปรีวิวเว็บไซต์แล้วก็โฆษณา เอาไปแจ้งหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเป็นสายตรงสคบหนึ่งหนึ่งหกหก ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ธปท หนึ่งสองหนึ่งสาม หรือว่า ดี เอส ไอ หนึ่งสองศูนย์สอง เพื่อเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือแล้วก็สืบสวนอย่างเป็นทางการ สุดท้ายนี้จำห้าท่านี้ให้ขึ้นใจ ดราม่าเรียกเชื่อใจ กำไรเวอร์ พูดดีแต่ไม่จริงใจ เร่งโอน รีวิวปลอม เจอปุ๊บ หยุดเช็คให้ชัวร์ก่อนทุกครั้ง และถ้าสงสัยติดต่อหน่วยงานรัฐเพื่อขอคำแนะนำทันทีค่ะ